สวัสดีเด้อพ่อแม่พี่น้องทุกผู้ทุกคน มื้อนี้ป้าก็อีมาเฮ็ดไม้กวาดให้เบิ่งอีกใหม่ก็แล้วกันเนาะค่ะเนาะ มี ก่อนอื่นก็ ขอขอบคุณขอบใจอัน ผู้ที่เข้ามาติดตามเบิ่งช่อง YouTube ของป้าหลนเด้อค่ะเด้อ มื้อนี้ก็ป้าก็อีมาตอบคำถามตอบอันที่ว่า FC ทักเข้ามาว่า คอมเมนต์มาว่า ป้า อัน โค้งซ่าๆแดโค้งเสียกตอนซอดเสียกหน้าซ่าๆแด ว่าเบิ่งบ่ทันว่าซั่นมื้อนี้ป้าก็อีมาเฮ็ดให้เบิ่งชัดๆเด้อจ้า แล้วก็ มีคนหนึงก็ว่า บักอันเล่าปลายมันนี้นั่นเล่าซั่นใดว่าหั่นเล่าประมาณใดหรือว่าพาลงจักเซนติเมตรว่าหั่นป้าก็อีมาเฮ็ดให้เบิ่งเนาะค่ะเนาะ อัน ตรงนั้นนี้นั้นเฮาบัก ให้มันได้นิ้วมือหนึ่งเด้อจ้า ให้มันได้นิ้วมือหนึ่งเนาะสัตว์บ่เนาะ นิ้วข้อไหนพี่เด้อจ้าบ่แม่นว่า1 2 3 3ข้อข้อที่4พี่เด้อจ้าเฮาบักเสร็จแล้ว อันที่ป้ามาเล่าแบบนี้นั่นคือบ่ให้มันเป็นอันนั้นเนาะบ่ให้มันคมบ่ให้มันคมมันบาดมือเอาเนาะ แล้วก็ขันพาซะนี่นั้น พาไล่ครั้งหรือบ่ไล่ครั้งนั้นอยู่ที่ไม้หน้าหรือไม้บางเนาะ ถ้าไม้บางเขาก็พาน้อยครั้ง เอาจนมันอ่อน ถ้าไม้หน้าเขาก็พาไล่ครั้งเนาะ แต่ป้าก็อีมาเอาไปจุ่มน้ำก่อนเด้อค่ะเด้อมันยังอีพาเนาะเพราะว่าไม้มันแห้งนี่เราต้องจุ่มน้ำไว้เป็นชั่วโมงพุ่นเนี่ย แล้วก็เอามาพาให้มันเลยบนบักมาพี่เด้อค่ะเด้อนี่ พาให้มันเลยบนบักมาไล่ๆมาจนนะซ่องข้อมือยังเถอะ ป้าอีพาให้มันเลย ถ้าว่าเฮาพาถึงแค่บนบักนิดนึงนั้น มันอีงอบ่หลงจ้ะมันอีบ่งอ ป้าก็เลย ให้พามาจนนาฮอดอันกายบนบักนี่มา ช่องข้อมือพุ่นนะจ๊ะมันยังอีออนเนาะ กาลองพาแล้วสังเกตเบิ่งเนาะว่าถ้าเฮาพาแล้ว มันงอได้บ่งอ กาให้ลองเบิ่งถ้าเฮาพาเพียงบักมันพอดีนั้นมันอีบ่งอจ้ะมันอีแข็งค่ะ เฮาก็ พาไล่ๆเทียจนบางๆพุ่นนะคะถ้าไม่มันหน้าค่ะ บ่ได้นับว่าพาจักครั้งเด้อค่ะ ถ้าไม้มันกีบมันเป็นหน้าอยู่กีบมันยังหน้าอยู่ก็แสดงว่ามันยังบ่อ่อนเทีย หรือเฮาโค้งเบิ่งก็ได้ค่ะ พอเฮาพาแล้วให้เอามือนี้จับแบบนี้เด้อค่ะเด้อ เอาโป้มือนี้จับแบบนี้เนาะ เอสัตว์บ่เนาะมันบ่ค่อยเจมเปิดพัดลมก็ไปน้ำฮ้อน เฮาเอาโป้มือนี้จับเบิ่งซะนี่เนาะค่ะแล้วก็ เอานิ้วมือนิ้วชี้เฮานี้ห้องทางล่างนี้ แล้วเฮาก็จับแลลงซะนี้ถ้าเฮาบ่มีนิ้วชี้จับไว้ซะนี้มันอีเฮ็ดให้หักได้เด้อค่ะเด้อ มันอีเฮ็ดให้มันบ่งอมันอีหักได้จ้ะ แล้วก็เอาไปจุ่มน้ำอีกไงเทื่อนึงค่ะ ก่อนที่เฮ็ด เดี๋ยวป้าเฮ็ดให้เบิ่งใหม่เนาะ มื้อนี้อากาศครึ้มๆ บ่มีแดด เฮ็ดไม้กวาดไว้ก็บ่มีอันตาก ลงตาก <laughs> บ่มีแดด ผ่าลงมาเด้อจ้าเด้อ ผ่าลงมาไกลๆ ซะนี้เด้อค่ะเด้อ แล้วก็คันมันหนาอยู่ เฮาก็ลืมอีกใหม่จ้ะ เฮ็ดให้มันบางๆ ค่ะ ถ้าไม้สดเฮาก็อีผ่าง่ายแด่ แต่นี่ป้าเอาตากแดดไว้มันแห้งแล้ว ต้องเอามาจุ่มน้ำก่อนค่ะ เอามาจุ่มน้ำให้มันอ่อนก่อนจั่งมาผ่าจ้ะ มันยังงอ บ่หั้นมัน ถ้ามันบ่อ่อนนี่มันอีหักได้ค่ะ แล้วถ้ามันบ่อ่อนเนาะ ไม้มันหนา เฮาก็มาเหลาอีกใหม่เทื่อนึง เหลาแล้วเฮาก็จับโค้งนี่ เอานิ้วชี้นี่ค่อยๆ ห่องไว้ ถ้าบ่ห่องไว้แล้วมันหักได้เด้อค่ะ <laughs> แล้วก็มาจุ่มน้ำ ขอบใจหลายๆ เด้อค่ะ ที่เข้ามาติดตาม เป็นกำลังใจให้ป้า ไม้นั้นบ่ต้องถามว่าเป็นไม้ฮวกอย่างเดียว บางคนก็ถามว่าเป็นไม้ไผ่หยัง เป็นอันป้าเฮ็ดนี่เป็นไม้ไผ่ลวกเด้อค่ะ เป็นไม้ เขาเอิ้นไม้ฮวกเนาะ ภาษาลาวเฮาเอิ้นไม้ฮวก ถ้าภาษาไทยเขาก็เอิ้นเป็นว่าเป็นไม้ลวกเนาะ มันก็อีหนาแล้วมันอีบ่แตกง่ายจ้ะ แล้วก็มันมอดบ่ค่อยกินแด่ ถ้าเป็นไม้อย่างอื่นนี่มอดอีกิน มอดกินแล้วก็มันบ่ลำบ่ตรงเนาะ มันคด ถ้าไม้อย่างที่ว่าลำมันตรงดี มันบ่คดหลาย เฮาก็เอามาเฮ็ดได้ทุกไม้นะจ๊ะ ต้องใช้เวลา ถ้ามันยังแข็งอยู่เด้ เฮาก็มาเหลา เหลา ถ้ามันใหญ่ไปเด้ มันคม เฮาก็มาทอบออกทางข้างจ้ะ อันที่เหลาแบบนี้นั่นคือบ่ให้มันคมจ้ะ ติวมันคม <laughs> จะนี่เด้อค่ะเด้อ เนี่ย มันก็อีอ่อนเนาะค่ะ พอเฮาเฮ็ดไว้แล้ว จุ่มน้ำไว้แล้ว มื้อนี้ป้าก็อีมาวัดเสียกเนาะ เฮาดึงเสียกมา เฮาก็มาวาเด้อค่ะเด้อ มาวา บ่ได้วัดเป็นเม็ดจักเทื่อค่ะ วาสองวาเฮานี่ แล้วก็อันที่สามนี่เฮาเฮ็ดให้มันนี่จ้ะ ฮอดนี้พอดีจ้ะ ให้มันเลี่ยไว้ก็บ่เป็นหยังจ้ะ ถ้าว่ามันสั้นแล้วมันได้ต่อ ถ้าว่าคนต่อเป็นเฮาก็สิต่อง่าย ต่อ แล้ววันนี้ก็ เราก็มาผ่าเนาะเสียกนี้เขาเอิ้นเสียกสานตะกร้าเบอร์12เด้อค่ะเด้อเป็นบางอย่างถ้าบางอย่างเขาก็บ่ต้องท่าได้ผ่าค่ะอันนี้เส้นมันใหญ่ เส้นมันใหญ่นะป้าก็ต้องผ่าเคิงอันนี้ได้ เส้นหนึ่งเราดึงมามันก็ได้สองเส้นเด้อจ้า เราก็มาผ่า ให้มันเกิงกลางพอดีเด้อจ้ะ ป้าก็อีจับดึงเอาซื่อๆนะจ๊ะ บ่จี้ถ้าจี้มันอีเป็นเส้นน้อยๆฝอยๆลาย ถ้าเราตั้งมีดไว้แบบนี้แล้วเรา เอามาผ่าดึงเอาซะนี่มันก็อีตรงกลางดี อีผ่าไว้กัน ถ้าเราเตรียมพร้อมผ่าไว้เรียบร้อยเตรียมพร้อมทุกอย่างเราก็ได้ไหวเนาะด้ามหนึ่งเนาะบ่ถึง10 นาทีเราก็แล้วแล้ว แต่นี่ป้าก็เฮ็ดเริ่มต้นให้เบิ่งเด้อค่ะเด้อ ต่อไปป้าก็อีเฮ็ดอันที่ว่า โค้งซ่าๆให้เบิ่งเด้อค่ะ <laughs> ผู้ใดเบิ่งสนใจก็เบิ่งเอาเด้อค่ะป้าบ่ห่วงความรู้ดอกค่ะ เฮ็ดแล้วก็ ถ้าเฮ็ดเป็นแล้วมันก็อีเป็นอาชีพของเรา มันอีเป็นรายได้ เสริมอย่างหนึ่งกับการเป็นรายได้ของเราที่ว่า เราต้องได้มีรายได้ เข้าบ้านเข้ากระเป๋าเราทุกมื้อ ถ้าเราบ่มีเงินบ่มีรายได้ อยู่ซื่อๆหายใจทิ่มไปซื่อๆก็อีบ่มีรายได้แล้วก็เงินในกระเป๋าเราก็อี ร่อยหรอไปเรื่อยๆจ้ะ เพราะฉะนั้นถ้าเรามีทุน จักหน่อยเราก็ซื้อดอกหญ้าซื้อเสียก การทำไม้กวาดนี่อีมีอยู่ อันอุปกรณ์การทำไม้กวาดอีมีอยู่5อย่างเด้อค่ะเด้อ มีดอกหญ้าแล้วก็มี ด้ามมีเสียกแล้วก็มีขี้ยาง แล้วก็ขี้สีจ้ะภูมิปัญญาแต่ก่อนพ่อแม่ที่เคยทำมาพาทำมาเขาต้องเอาขี้สีมาบดให้ละเอียดแล้วก็ผสมกับขี้ยางน้ำมันยางแล้วก็เอามาทา บ่ให้มันรุดง่ายจ้ะ ก็เลยสืบทอดกันมาตั้งแต่โบราณโบราณเนาะจ้ะเนาะ เฮ็ดจั่งใดเนาะอย่างอีเจมเนาะ หั่นมาทางนี้กัน ถ่ายพัดลมกัน นี่เด้อค่ะเด้อ ถ้า พอมันอ่อนซะนี่แล้วเนาะอ่อนแล้วเราก็ มาจับเอาอันนี้เนาะเอานี้พากลางไว้ซะนี่เด้อค่ะ พากลางไว้ จากระยะนี้มานี้นั้นซ่องข้อมือเด้อค่ะบงบักมาห้าบนเฮาวางเสียกนี่ซ่องข้อมือ แล้วเฮาก็บีบไว้เนาะอย่าให้มันหลุดเด้อบีบไว้น้ำนี้ก็โค้งขึ้นมาเด้อจ้ะ โค้งมานี่ โค้งมาให้มันเป็นบ่วงเนาะ แล้วเฮาก็โค้งขึ้นมาทางบนพิงไม้เทียนึง โค้งมาทางบนแล้วก็ เอาเสียกนี้เอานี้เอาเส้นนี้ลอดมานี้ เส้นลอดมา เส้นลอดมาจะนี้แล้วเราก็มาจับ ดอกหญ้าที่เตรียมไว้นี้ใส่ ป้าเฮ็ดคนเดียวเนาะบ่มีมือกล้องบ่มีให้ถ่ายให้นะมันก็อีบ่เห็นชัดเบิดทุกบ่อนเด้ค่ะเนาะ เอามาวางใส่ซะนี่เด้อค่ะเด้อ แล้วเราก็หัดมาเนี่ย เราก็หัดเดี๋ยว นี่ป้าอีหั่นมาทางนี้ให้เบิ่ง เออ มาทางนี้มันบ่แจ่มเนาะมันย้อนแสง เนี่ยให้มันออกมาทางนี้เด้อค่ะเดี๋ยวให้มันออกมาทางบนเสียกที่เราหัดไปนะ นี่ แล้วก็ดึงมา นี่ ดึงมาให้แน่นซะนี่จ้ะ เดี๋ยวป้าอีก็คันผู้ใดเฮ็ดซะนี่บ่เป็นก็อีมาให้เฮ็ดให้เบิ่งใหม่ อันนึงเด้อค่ะเด้อเฮ็ด คนสำหรับคนที่ว่าโค้งบ่เป็นบ่เข้าใจเนาะโค้งบ่เป็นบ่เข้าใจ ป้าก็อีให้โค้งแบบนี้เนาะ เอาวางไว้แบบนี้เลยค่ะ วางไว้แล้วนี่ก็เฮาก็เอาดอกหญ้ามาใส่เนาะ นี่เด้อค่ะ เบิ่งในโทรศัพท์มันคืออียาวไปเนาะแต่ว่าถ้าว่าในอันจริงๆแล้วมันก็อีบ่ยาวปานใดเด้อค่ะ นี่เด้อนี่เฮาก็อันนี้มาวางใส่เลย เอาอันเนบไว้คือเก่าหั่นน่ะคือทีแรกนะแล้วแต่เฮาบ่โค้งเนาะเอานี้มาวาง แล้วเฮาก็โค้งอันนี้มา นี่มาให้มันหัดนี่เนาะ โค้งขึ้นทางเถงทางปลายเด้อค่ะโค้งขึ้นทางปลาย แล้วนี่เฮาก็มาสาวเสียกเนาะ เอามาสาวเสียก สาวเสียกแล้วนี่เฮาก็มาแย่ให้อุ้มเอาดอกหญ้านี่เด้อค่ะเด้อ แย่เข้ามานี้ ให้มันทะลุออกมาทางนี้เด้อค่ะ ให้มันทะลุออกมาทางพี่ เดี๋ยวป้าอีหากบนตั้งกล้องใหม่กัน มันยังอีสัตว์เนาะ เจมพี่เตอร์มาถ่ายให้ยายหน่อยเตอร์ ถ่ายแค่ถ่ายเฉยๆไม่ได้ให้พูดนี่เด้อค่ะ แย่ให้มันออกมานี้เนาะเนี่ย เดี๋ยวป้าเฮ็ดให้เบิ่งอีกมาเถอะ พอเฮาโค้งมาปึ๊บเนาะเฮ็ดให้เบิ่งใหม่รอบนึงกันเด้อค่ะ ปึ๊บบีบไว้เนาะโค้งมานี้ งานบริษัทนี่เฮาก็นำเสียกอันนี้มันได้สาวเสียกถ้าทำแบบนี้มันได้สาวเสียกเด้อค่ะ สาวเสียก แล้วมันซ่า แล้วนี่เฮาก็จับจะนี่เลย ปึ๊บเฮาก็แย่เข้ามาอุ้มเอาแต่ดอกหญ้านี่เด้อค่ะให้มันออกมานี่เด้อนี่ ให้มันออกมาใต้เส้นที่เฮาโค้งไปนะ อย่าแย่ขึ้นทางบนเสียกทางปลายเด้อค่ะแย่ให้มันลงทางล่าง ให้มันลงมา ใต้โค้งอันที่เราโค้งไปให้มันออกมาแบบนี้เด้อค่ะเด้อ ออกมาแบบนี้ นี่ให้มันออกมาแบบนี้แล้วเราก็อีดึง เส้นนี้เนาะเราดึงขึ้นเอา ดึงขึ้นซะนี่ แล้วเราก็มานี้ มันก็อีแน่นถ้าว่าบ่ออกมาบุกนั้นนี้นั่นคือบ่แน่นเด้อค่ะ มันต้องออกมากลางนี้ทุกครั้งค่ะ วันนี้เราก็เอามาใส่อีกใหม่ วางใส่ซะนี้ปึ๊บเราก็โค้งหัดมาใหม่ อันนี้สำหรับคนที่ว่าเบิ่งบ่ชัดแล้วก็อยากเฮ็ดเบิ่งเนาะค่ะเนาะ เดี๋ยวช่วงที่ดอกเข้มออกใหม่ๆเดี๋ยว ผู้ใดบ่มีก็มาสั่งซื้อนำป้าได้เด้อป้าเตรียมไว้ให้ หน้าเดือน มกรากุมภาก่อน นี่สั่งซื้อไว้เผื่อ ตอนนี้นั้นห้ามบ่ได้แล้วจ้ามันบ่มีแล้วค่ะนี่ เราก็เฮ็ดตัวนี้ไปเรื่อยๆเนาะแต่ว่าถ้าว่าโค้งแบบนี้นั้นป้าว่ามันบ่ได้สาวเสียกหลาย มันบ่ได้สาวเสียกเราก็ได้ เฮ็ดได้ไหวจ้ะ โค้งมานี่ แล้วก็มานี่ออกมานี่ เฮ็ดไปฝนตกแดดออกกาบ่ได้ไปยากนำย่านเปียกย่านหยังเนาะมันเป็นงานอิสระของเราเนาะ มีอาชีพติดตัวไว้น่ะดีนะคะ เรา สมมุติว่ามีเงินอยู่10,000ถ้าเรา เอาติดตัวเราไว้ซื้อกินนั้น บ่ฮอดปีจ้ะเบิด แต่ถ้าเราเอา10,000มาลงทุนซื้อแคมซื้ออุปกรณ์การทำไม้กวาดนี่เราเฮ็ดได้กินทั้งปีเด้อค่ะเด้อ มันบ่เบิดเป็นเด้อค่ะมันอีต่อยอดของเราให้เรามีเงินมีรายได้แล้วก็ได้กินอยู่ทั้งปี เราอีบ่ให้เวลามันเสียเปล่าประโยชน์ไปซื่อๆหางานให้ตัวเองทำเป็นงานอิสระเนาะ บ่แม่นได้เป็นลูกน้องไผ ถ้าเราไปรับจ้างเข้านี้เบิดมือเท้าคำตั้งแต่2 โมงเช้าถึง5 โมงเย็น วันละ300แต่ว่าถ้าเราเฮ็ดไม้กวาดนี้เราบ่ต้องจำเป็นต้องไปนั่งไปเฮ็ดไม้กวาดอยู่ เบิดมือเท้าคำคือไปเฮ็ดเวียกเอาค่ะ นั่งเฮ็ดไปเรื่อยๆเรื่อยๆได้10 อัน เราก็ได้แล้วเงิน300เครื่องมือหรือบ่ฮอดเครื่องมือก็แล้วแต่คนที่เฮ็ดไหวเฮ็ดซ่าเนาะ บางคน ได้20 อันเขาก็ได้600แล้วแต่ ก็พอได้มีอยู่มีกินได้ ใช้ได้จ่ายเนาะอีให้รวยก็ บ่รวยเนาะบ่ได้ค่าได้ค่ายที่ว่ามันได้ มันยังหลายๆเนาะ เฮ็ดไปพอได้อยู่ได้กินแล้วก็ เป็นงานอิสระบ่ต้องได้ ไปเป็นลูกน้องเขา สำหรับคลิปนี้ป้าก็เอาไว้แค่นี้ก่อนเนาะ เดี๋ยวคลิปหน้าค่อยเจอพ้อกันใหม่เนาะค่ะเนาะ เบิ่งมื้อนี้กับป้าก็ได้หลายอันแล้ว บ่มีแดดตากเลยเอามาผึ่งไว้ซะนี่ <laughs> อีได้พอมัดละ ได้หนึ่ง สอง สาม ได้เจ็ดด้ามละ น่าจะประมาณ 9 โมง 10 โมงนี้เฮาก็ได้แล้ว เสร็จเรียบร้อยแล้ว สำหรับคลิปนี้ก็เอาไว้ส่ำนี้ก่อนเนาะ เดี๋ยวคลิปหน้าค่อยพ้อกันใหม่เด้อจ้า ผู้ใดเข้ามาเบิ่งมาชมคลิปของป้าแล้วก็อย่าลืมกดติดตาม กดเป็นกำลังใจ คอมเมนต์มาถามมาไถ่กันได้เด้อค่ะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย